Xiaomi 12 Ultra อาจจะจับมือกับ Leica พัฒนากล้องของโทรศัพท์มือถือคาดว่าจัดเต็มด้วยความละเอียดสูงที่ 200 ล้านพิกเซล ซูมได้ไกล 200 เท่า ชิปเซ็ตตัวใหม่ Snapdragon 898 และหน้าจอไร้รอยบากด้วย ลือระบบการชาร์จที่เร็วถึง 150 วัตต์จ่อเปิดตัวเร็วๆนี้ คาดว่าจะชาร์จแบตเตอรี่เต็มเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้น โทรศัพท์มือถือ Samsung กว่าครึ่งปีหน้านะครับจะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon รวมถึงมือถือเรือธงอย่าง Galaxy S22 Series ด้วย Fuji เปิดตัว Instax Mini Evo กล้องดิจิตอลไฮบริดถ่ายแล้วนะครับ สั่งปริ้นรูปได้ทุกเวลาราคาประมาณ 6,600 บาทเท่านั้น สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ ผู้ข่าวที่คลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจหลายรุ่นเลยและสำหรับใครนะครับที่อยากได้กล้องถ่ายรูปที่ถ่ายแล้วปริ้นได้เลย อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับรวมถึงเทคโนโลยีของชิปเซตที่จะใช้ในโทรศัพท์มือถือของ Samsung ในปีหน้าด้วย แต่ก่อนให้ข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับเพื่อจะให้พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะ มาที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่า หากใครยังจำกันได้นะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีรายงานว่า Leica นะครับเป็นแบรนด์กล้องถ่ายภาพระดับโลกที่อาจจะจับมือร่วมกับแบรนด์โทรศัพท์มือถือรายใหม่ผู้พัฒนากล้องถ่ายภาพร่วมกันนะครับให้ภาพของมือถือเนี่ยสวยงามมากยิ่งขึ้น ซึ่งล่าสุดดูเหมือนว่าทาง Leica อาจจะจับมือกับ Xiaomi ก็เป็นไปได้ครับ Digital Chat Station แหล่งข่าวหลุดที่มีความน่าเชื่อถือสูงรายหนึ่งนะครับได้ออกมาเปิดเผย ข้อมูลใหม่ให้เราได้ทราบว่า Xiaomi 12 Ultra นั้นจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของ Xiaomi ที่มาพร้อมกับกล้องถ่ายภาพที่พัฒนาร่วมกับ Leica โดยสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวตัวนี้จะมีการเปิดตัวในช่วงไตรมาสแรกของปีหน้าปี 2022 ที่กำลังจะมาถึงนี้ ก่อนหน้านี้นะครับเคยมีการเปิดเผยออกมานะครับว่า Xiaomi 12 Ultra นั้นจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของการถ่ายภาพ โดยให้กล้องความละเอียดถึง 200 ล้านพิกเซลบนดีไซน์หน้าจอไร้ติ่งนะครับไร้รอยบาก พร้อมกับหน้าจอด้านหลังนะครับที่น่าสนใจในการใช้งานเพิ่มเติมได้ แต่อย่างไรก็ดีนะครับข้อมูลในข้างต้นนั้นยังไม่มีการยืนยัน เพราะนั้นเนี่ยต้องรออัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ ระยะหลังมานี้นะครับจะเห็นแบรนด์จากประเทศจีนเนี่ยมีการพัฒนาแล้วก็แข่งขันกันในเรื่องของเทคโนโลยีการชาร์จอย่างดุเดือดเลยทีเดียวครับจนตอนนี้เนี่ยสามารถจ่ายกำลังไฟได้สูงถึง 120 วัตต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่นั้นเนี่ยยังไม่พอนะครับเพราะว่าในปี 2022 ปีหน้าเนี่ยจะมีการชาร์จที่เร็วมากขึ้นกว่านี้ครับแหล่งข่าวหลุดขาประจำอย่าง Digital Chat Station ได้ออกมาเปิดเผยว่า ตอนนี้นะครับยังมีการพัฒนาการชาร์จที่เร็วถึง 150 วัตต์ออกมาให้เราได้ใช้งานกันด้วยในอนาคต ไม่ได้ออกมาบอกรายละเอียดนะครับสำหรับการชาร์จ 150 วัตต์ว่าจะเป็นแบรนด์ใดแต่การชาร์จไวแค่นี้เนี่ยก็จะถือว่าทำลายสถิติไปได้นะครับ เพราะก่อนหน้านี้ 120 วัตต์ที่ใช้ใน Xiaomi ก็ชาร์จแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์เต็มเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้น ดังนั้น 150 วัตต์เนี่ยจึงทำเวลาที่สั้นกว่าหลายนาทีอย่างแน่นอน อย่างไรก็ดีนะครับกำลังไฟการชาร์จที่สูงเนี่ยอาจจะส่งผลต่ออุณหภูมิของแบตเตอรี่ที่สูงขึ้น และทำให้แบตเตอรี่เสื่อมไวกว่าปกติ ซึ่งก็ต้องมารอดูกันนะครับว่ากำลังการชาร์จถึง 150 วัตต์ตัวนี้เนี่ยจะเกิดปัญหาดังกล่าวหรือเปล่า และแบรนด์ไหนกันแน่ที่สามารถทำได้และจะนำไปใช้จริงนะครับ ไว้มาอัปเดตกันนะ มาต่อที่ข่าวที่ 3 ครับ ที่ผ่านมา Samsung มักจะเลือกใช้ชิปเซ็ต Exynos ที่พัฒนาขึ้นมาเองนะครับกับสมาร์ทโฟนของตัวเอง โดยเฉพาะเลยนะครับโทรศัพท์มือถือเรือธงอย่าง Galaxy S Series และ Galaxy Note Series ที่ใช้เป็นตามธรรมเนียมของเขา แต่นี่เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ มีรายงานว่าสมาร์ทโฟนกว่าครึ่งหนึ่งของ Samsung นะครับที่จะเปิดตัวในปีหน้าเนี่ยจะใช้ชิปเซ็ตของ Snapdragon ที่ผลิตโดย Qualcomm ครับ The Eric นะครับสำนักข่าวจากเกาหลีใต้รายงานว่า Samsung มีแผนจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตในปีหน้าปี 64 หรือปี 2022 โดยจะมีสัดส่วนนะครับชิปเซตดังนี้มีทั้งหมด 31 รุ่นนะครับที่จะได้ใช้เป็นชิปเซตของ Snapdragon 20 รุ่นจะใช้เป็น Exynos และ 14 รุ่นจะใช้เป็น MediaTek ครับ โดยใช้ชิปเซตของ Unisoc นะครับ Samsung Galaxy S22 Series ซึ่งเป็นโทรศัพท์มือถือเรือธงที่วางขายทั่วโลกนั้นจะใช้ชิปเซตเป็น Snapdragon 898 ยกเว้นรุ่นที่วางขายในโซนยุโรปและเกาหลีใต้นะครับที่ใช้เป็น Exynos 2200 ซึ่งทาง Samsung เนี่ยพัฒนาร่วมกับ AMD ขณะเดียวกันนะครับรุ่นประหยัดอย่าง Samsung Galaxy S22 FE ก็ยังคงที่จะมีแผนเปิดตัวในปีหน้า โดยจะเริ่มผลิตในช่วงไตรมาสที่ 3 ใช้ชิปเซ็ตเป็น Exynos 2200 เท่านั้นด้วยสำหรับตัวคู่หูสมาร์ทโฟนนะครับที่พับได้อย่าง Galaxy Z Flip 4 และ Z Fold 4 นั้นจะใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 898 เพียงอย่างเดียว ในส่วนของสมาร์ทโฟนระดับกลางนะครับระดับล่างอย่าง M33 A33 53 A1 อะไรเงี้ยจะใช้เป็น MediaTek นะครับ แล้วก็ Galaxy Tab หรือ Tab Ultra จะใช้เป็น Exynos 2200 เท่านั้น ถือว่าแท็บปีหน้าค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ เพราะใช้ชิปเซ็ตที่ผลิตออกมาเอง แล้วก็พัฒนาร่วมกับ AMD ด้วย ก็มารอดูกันว่าสเปคจะไปได้แรงมากน้อยขนาดไหนนะครับ มาต่อที่ข่าวสุดท้ายครับ มาพูดถึง Fujifilm นะครับ ได้ประกาศเปิดตัว Instax Mini Evo นะครับ เป็นกล้องไฮบริดระดับเรือธงในตระกูล Instax นะครับ ขออภัยถ้าอ่านผิดนะ มาพร้อมกับดีไซน์สุดจ๊าบนะครับ คลาสสิกเหมือนกับกล้องฟิล์ม body สีเงินนะครับ แล้วก็ตัดกับ texture ลายหนังดำ ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการไล่แป้นหมุนสำหรับตัวกล้องเนี่ยเปลี่ยนฟิลเตอร์ได้นะครับกับวงแหวนแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของเอฟเฟกต์การถ่ายภาพให้ทำได้มากขึ้น รวมถึงการสั่งปริ้นนะครับของรูปด้วย นอกจากนี้นะครับยังมีการยกระดับชิ้นเลนส์นะครับที่ทำให้รูปเนี่ยมีความสดใสและคมชัดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ส่วนราคานั้นเนี่ยอยู่ที่ 199.95 เหรียญนะครับหรือประมาณ 6,600 บาทเท่านั้นเองครับ ตัว Instant Mini Evo เนี่ยสามารถที่จะสร้างสรรค์รูปภาพเอฟเฟกต์ต่างๆ ได้นะครับมากถึง 100 รูปแบบ โดยจะมาจากเอฟเฟกต์ของตัวเลนส์ถึง 10 รูปแบบนะครับ เช่น Soft Focus Light Leak นะครับ แล้วก็เสริมเอฟเฟกต์ของฟิลเตอร์ต่างๆ ถึง 10 รูปแบบ อาทิเช่น Moon Chrome นะครับ Retro ที่ทำให้ภาพเนี่ยดูไม่ซ้ำกันไม่เบื่อเลย ข้อดีนะครับที่มีการเปรียบมาใช้กับตัว Instant Mini Evo เนี่ยก็จะมีพื้นที่ของระบบกล้องดิจิตอลที่สามารถใช้งานกับหน้าจอ LED นะครับ พร้อมกับพรีวิวภาพก่อนสั่งพิมพ์ได้ หากไม่ถูกใจก็แค่ถ่ายใหม่เท่านั้นเอง นอกจากนี้นะครับยังมีตัวที่รองรับเพิ่มเติมก็คือเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับทำให้สามารถที่จะปริ้นภาพได้ แล้วก็ส่งภาพกลับเข้ามาอัปโหลดทางโซเชียลมีเดียได้ด้วยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยยังรองรับการควบคุมนะครับแบบไร้สายผ่านฟีเจอร์ Remote Shooting ด้วย ตั้งกล้องเอาไว้ก็เดินไปถ่ายรูปฝั่งตรงข้ามได้นะครับสำหรับใครที่ถ่ายรูปคนเดียวเนาะตัว Instant กล้องตัวนี้เนี่ยจะวางขายในที่ญี่ปุ่นเป็นที่แรกนะครับในวันที่ 3 ธันวาคม ควบคู่กับฟิล์มตัวใหม่ของเขานะครับที่เรียกว่า Storygraph นะครับแล้วก็ใช้กล้อง Instant Mini รุ่นตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถที่จะใช้กับภาพต่างๆได้นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจแหละ คิดว่ารุ่นนี้เนี่ยถ้านำเข้ามาขายในไทยก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ดีนะสำหรับใครที่ชอบการถ่ายภาพเนาะแล้วก็ปริ้นได้ด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคลิปเราต่อไปช่องเราเป็น Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย